สวัสดีทุกคนครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับแซนวีล็อกนะถ่ายไปเรื่อยไม่ก็หยุดนะครับวันนี้ก็อยู่ที่สมุทรปราการนะตอนนี้นะก็มารับ มัดมีครับ
สวัสดีค่ะ
เหมือนเดิมนะ วันนี้เรา จะไปไหว้พระกันที่นครปฐมนะ ก็ติดตามนะครับว่าเราจะไปวัดไหนกันบ้างนะครับ ครับทุกคนตอนนี้ เรามาอยู่กันที่ไหนมันมี
วัดท่าไม้ค่ะ
ใช่ครับวันนี้ตอนนี้เราอยู่กันที่ วัดท่าไม้นะ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปชมความงามกันข้างในนะฮะว่า วัดท่าไม้ที่นี่เขามีอะไร ที่ สวยงามบ้างนะก็เป็นวัดที่ขึ้นชื่อวัดหนึ่งของ
กระทุ่มแบน
สมุทรสาครปะ
ค่ะกระทุ่มแบน
ใช่สมุทรสาครนะเพราะว่าที่เนี่ยมันจะอยู่ใกล้กับสามพรานนะก็เลยไม่แน่ใจ
เข้าพวก
วัดท่าไม้ ร้านสี่ไง เฮ้ยอันนี้ที่จอดเมื่อกี้ไงที่พี่มาจอด
เราไปยืนตรงนั้นถ่าย ไปยืนทางขึ้นดีกว่า
ไม่ต้องตรงนี้ เรามอง เหมือนเราเที่ยว วิหารนะนี่สวยมาก รถนำ ข้างในวิหารนี้ก็จะเป็นการ บูชาพระราหูนะทุกคนนะ ก็ จะทำเป็นแบบ ถ้ำเล็กๆนะ
ถ่ายถึงองค์ท้าวเวส
อืม
ถ่ายตรงนี้พระวิหาร
อันนี้ไม่เอาใช่ไหม
น้องวิ่ง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นโบสถ์ดูข้างบนนะคะ ตามมาเลยค่ะ
เราก็ ขึ้นไปดูความสวยงามในวิหารข้างบนเลยนะ วัดท่าไม้นะ วัด
โอ้โหน้องไม่ยอมเกาะไหล่น้องจะเกาะมือ จะอยู่แบบนี้ ครับ
แถวสอง
โอ้ สวยมาก มองเห็นหนูไหมหนูจะเตี้ย
ทุกคนตอนนี้เรามาเที่ยวกันที่ สวนกล้วยไม้ของพี่ชายนะ ก็ มาเดินพามันหมี่มาเดินเล่นฮะ เป็นไงบ้างมันหมี่สวยปะ
สวยมากค่ะ ทุกคน อันนี้ยังไม่ตัดนะคะยังไม่ตัด ไม่เริ่มสวัสดีเลย ถ่ายแล้วเหรอ สวยมากค่ะทุกคน เดินนะ สวยมากค่ะทุกคน ไป ย้อน เต้นกันเต้นกัน ตัวนี้เต้นเต้นทั้งสองตัวเลยเนี่ยดื้อมากเลยโยกหัวเลยโยกหัว
พูดเลย
ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกัน สวัสดีค่ะพี่แจ๊คเห็นไหมเนี่ยค่ะสวัสดีค่ะ
ฮะ คอต้า ป๊าป๊า
น่ารักเนอะ
ป๊าป๊าครับ
ตัวใหญ่มากเห็นเขาถ่ายให้ลูกเหมือนจะตัวเล็ก
ครับ ครับทุกคนตอนนี้ เรามา หาที่กางเต็นท์ ที่นครปฐมนะ เราอยู่ที่นี่ฮะ SWT landcamp นะฮะ บรรยากาศก็ประมาณนี้
ดูดอก
เรามาถึงกันแล้ว เดี๋ยวขอตัวขนของเพื่อที่จะกางเต็นท์กันนะฮะ ก็ไปกันเลย SWT landcamp
สวยเดี๋ยวมีเขามัน
ครับทุกคนที่นี่เขามี รถเข็นให้เราด้วยนะ มา ไม่ให้เรา ลากเข็นของนี่นะ แต่ก็ ชำรุดมั่งฮะ เป็นบางส่วนเราก็ใช้ของเรานี่แหละ
จะดึงไปยังไงก่อน เดี๋ยว
อันนี้แล้วก็
เขาเข็นไปแล้วดึงไม่ใช่เหรอ
ทั้งเข็นทั้งดึงได้หมดแล้ว
ได้ค่ะ เหมือนเขาจะพังแล้ว
ครับตอนนี้ก็ กี่โมงแล้ว 5:30นะ ก็กางเต็นท์เป็นอันเสร็จสรรพฮะบรรยากาศตอนนี้ฮะตอนเย็นแล้ว เราก็ กางเต็นท์ก็เสร็จแล้วนะวันนี้เหมาลานฮะ นี่เราเหมาลานนะ ทั้งลานมีแค่เต็นท์เราเต็นท์เดียวนะตอนนี้มันมีก็ กางเฮ้ยปูผ้าปูที่นอนอยู่ ได้ไหมต้องช่วยปะ เนี่ย
ก็ผิดมุมไง ก็บอกอยู่ให้จับคนละมุม คนละมุมกับหนูมันจะเร็วถ้าหนูปรับคนเดียว
กลางทำไมใหญ่ เออนี่ไงแล้ว หวาน ต้องจัดให้เข้าที่สวย สับหมดเลยนะ เด็กๆด้วย ว้าว กำลังจะไปต่อปลั๊กไฟคนนะ
เป่ามาไหม
ที่นี่เขามี ปลั๊กไฟให้นะฮะ นี่เลยก็จะมีลานอยู่ข้างบนด้วยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ไฟฮะ เราก็แค่ หา ปลั๊กพ่วงมา นี่ไฟ มันมีทำอะไรเอ่ย
หั่นปลาหมึกค่ะ
ปลาหมึก
คนวันนี้เราจะย่างปลาหมึกนะคะ
<laughs>
<laughs> คิดแค่นี้พอ
นี่ทำหมึกย่างฮะเดี๋ยวเราก็จะก่อไฟนะ บรรยากาศตอนนี้เวลา 5:30 5 โมงจะ6 โมงแล้วบรรยากาศก็ประมาณนี้ฮะ SWT landcamp นครปฐมฮะวันนี้เราเหมาลานนะ
สวยมากค่ะทุกคนว่าบรรยากาศได้มาก แต่ว่า
เดี๋ยวพอทำอะไรเสร็จเราจะ พาเพื่อนๆไปรีวิวที่นี่ตอนนี้ฝนตกนะคนนะฝนกำลังเริ่มมาเลย หวังว่ามันจะไม่ตกหนัก มากมายนะ <laughs> นี้ฝนมาแล้ว เรามากับฝนฮะเราเหมาลาน วันนี้เรา ย่างปลาหมึกนะ บรรยากาศ ชิวๆยามเย็น หลังฝนตก ฝนเพิ่งหยุดตกไปฮะ วันนี้ นี่เขาล่ม
ฝนมาแล้วไม่ได้ไปอาบน้ำสักที เอา
ฝนตก นี่
เอาไปดู
ไปถ่ายรูปมาฝนตก
ไม่ต้องถ่ายหนูละ
สวัสดีตอนเช้าทุกคนนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะ เทพ
มองขึ้นไปข้าง
เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดู เป็นแบบเป็นกระโจมที่นี่นะฮะ ว่าข้างในเขามีอะไรนะ พอดี กระโจมอันนี้เขาเปิดทิ้งไว้นะเราก็ขออนุญาตแล้วกันนะเข้ามารีวิวให้นะ นี่ก็จะมีโต๊ะให้นั่งนะมีร่ม มีแอร์ฮะแล้วก็ ข้างในก็จะมีที่นอน อยู่ สองที่นะ นอน3 ฟุตเล็กๆแล้วก็ประมาณนี้เลยฮะก็จะเป็นล็อกเป็นล็อกนะฮะ ที่นี่มีอยู่4หลังนะ ไปยันโน่นเลย เป็นกระโจมสามเหลี่ยม นี่ก็เป็นส่วนของห้องน้ำนะคุณนะก็จะเป็นแมนแล้วก็วูแมน เราเข้าไปดูห้องน้ำผู้ชายต้องมีอะไรบ้างนะ นี่ก็เป็นกระจกบานใหญ่ๆให้เลยนะ สำหรับคนที่ชอบมา ถ่ายรูปกับหน้ากระจกนะ นี่ประมาณนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นโถฉี่ฮะ มีอยู่3อันนะแล้วก็ มีห้องอยู่3ห้อง ส่วนข้างในโอ้โหฮะทุกคนดู ห้องน้ำ พอๆกับโรงแรมเลยทุกคนสวยมากครับ ก็จะมีแชมพูแล้วก็ สบู่เหลวมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะ เป็นชักโครกแล้วก็ที่อาบน้ำในที่เดียวกันฮะมีอยู่3ห้อง มีทิชชู่ให้ด้วยนะครับที่นี่ นี่คือส่วนของห้องน้ำผู้ชายนะ เดี๋ยวจะ ให้มันมีเข้าพาเข้าไปดูในห้องน้ำผู้หญิงนะอันนี้เราขออนุญาตเข้าไปดูนะครับเพราะว่า ทั้งลานมีแค่เต็นท์เราเต็นท์เดียว นี่ก็เป็นในส่วนของห้องน้ำผู้หญิง มันมีอะไรบ้างข้างใน
สวยมากเลยมีกระจก สะอาดมากเลยนะคะอ่างล้างหน้า อ่างล้างมือ
มีอ่างล้าง
มีกระจกของเราเนี่ย
ห้องผู้หญิงนี้อยู่หลายห้องนะ กี่ห้องนะ5 ห้อง
สี่ห้อง ห้าห้องดูข้างใน
เหมือนกัน เหมือนกันปะเหมือนกัน
เหมือนกันมันก็กับห้องอื่น
มีชักโครก
สะอาดมากค่ะทุกคน
แล้วก็ ที่อาบน้ำเครื่องทำน้ำอุ่นเหมือนกันเลย ผู้หญิงนี้อยู่5ห้องมีทิชชู่ให้มีพัดลมเปิดระบายอากาศนะ ก็ประมาณนี้ห้องน้ำที่นี่สะอาดมากครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่ล้างภาชนะนะฮะ แล้วก็มี จุดทิ้งขยะที่นี่นะ ก็จะมี น้ำยาล้างจานแล้วก็ อุปกรณ์ล้างจานนี่เป็นน้ำร้อนนะแล้วก็ไมโครเวฟให้ด้วยนะฮะ ขยะเราก็มาทิ้งที่นี่ นี่ก็เป็นโรงจอดรถนะฮะ ก็มีอยู่ ส่วนนี้นี่แล้วก็ ตรงโน้นนะผมจอดไว้โน่น แล้วตรงนี้ก็มีอยู่คันเดียว นี่เป็นคาเฟ่ เรามาเรา ก็ต้องมา เช็คอินที่นี่ก่อนนะ ก็จะมีซุ้ม สำหรับนั่งกันตรงนี้นะฮะเป็นสนามหญ้าคาเฟ่ตรงนี้ ไม่รู้ว่าเขาเปิดกี่โมงนะ ที่นี่
เปิด9 โมง
9 โมงเหรอ
ก็น่าถ่ายรูป
นี่ไงมีชูชีพแล้วก็ไม้พายเราไปนั่งเรือกันไหม
นี่
นี่ก็จะมีชิงช้า
นั่งเรืออะไรกลับบ้าน 9 โมงก็กลับบ้านละ ไปถ่ายรูป
ตรงนี้ก็จะเป็น จุดนั่ง จิบกาแฟ โอ้คาเฟ่ที่นั่นนะนั่นไง นี่เลย
โอ้ยตรงนี้มาแล้วมันเปียก
ไม่มีลงไหม
ไม่ร้องมันเปียก
<laughs> น้ำ นี่ก็ประมาณนี้ ใครอยากจะ มาปั่น
บนหน้าบน นั่งยังไงนั่งแล้วก็เอาเรือนั้นผูกขับไปเหรอ
ผูกขับอะไรไม่พายอยู่ข้างบนไง
เนี่ย
ก็ตรงเสื้อชูชีพเมื่อกี้ไงข้างใน
อ๋อ
คาเฟ่
ลูกพายเล่น
ใช่
ชิวๆ
ไม้พายอยู่ที่ คาเฟ่ฮะ ใครอยากจะพายก็ต้องไปเอาเสื้อชูชีพก่อนนะ ก็มานั่งพายกันได้นะครับที่นี่ เจ็ตสกี คิดว่าไม่น่าจะใช้ได้แล้วแหละ มันน่าจะมาแต่งนะใช่ ครับทุกคน ตอนนี้ก็ เก็บเต็นท์อะไรเสร็จสรรพหมดแล้วนะ
เอ้า
ก็สิ้นสุดกับการกางเต็นท์ที่นี่นะฮะ SWT landcamp ที่นครปฐมนะ ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่รับชมกันตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะกับการมากางเต็นท์ที่นี่นะฮะ ยังไง เราสองคนก็ ขอตัว ลากันไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ใน คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ มี
บ๊ายบายค่ะ